ทำให้มันเฟลเด็ดขาดนะคะ รีบเลยค่ะ รีบเลย โอ๊ย
ไม่แล้วไม่แล้วโอ้ยสำเร็จไหมเนี่ยสำเร็จไหมเนี่ยโอ้
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย ได้อยู่สวยงาม
ย เอาเสียบเลยจ้าเสียบเลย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 
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอาเลยเอาเลยจะจะรอดไหมเนี่ยเมนูเนี่ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ ได้ยินเสียงไหม โอ้ ก็น่าจะชัดอยู่นะ
แข็งมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาทำสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกันค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเราอยู่บ้านเบื่อๆก็เลยจะมาหาอะไรสนุกๆทำกันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันดับแรกเราก็จะมาแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดก็คือทำไม่ได้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นน้ำค่ะ ห้าสิบ กรัมนะคะ อันที่สามก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว ประมาณ สองร้อย กรัม อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้เสียบค่ะ ไว้เสียบก้นของสตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็นที่นึ่งนะคะ ที่นึ่งเนี่ยเรานำมาประยุกต์นะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่มีกระดาษไขนะคะ เราจะใช้ไม้เนี่ยเสียบเข้าไปค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือหม้อของเราเองนะคะ นี่นะคะ ผ่านศึกสงครามพอสมควร <laughs> ผ่านศึกมาเยอะมากเลยค่ะ
อะไรของแก
โอ้
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำน้ำตาลมาผสมกับน้ำก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะในหม้อ หม้อใบจิ๋วๆของเรา อู้ใส่ลงไปจนหมดนะคะ เราจะไม่ให้หลงเหลือเลย นี่ค่ะหมดแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าถ้าเรานำหม้อไปตั้งไฟแล้วใส่น้ำตาลกับน้ำลงไปทีหลังเวลาเคี่ยวนะคะ มันจะตกผลึกค่ะทุกคน เราก็ต้องนำมาผสมกันในหม้อก่อนนะคะ โอเคค่ะ รู้สึกว่าได้แล้วนะคะ มันน่าจะเข้ากันแล้วแหละ
ต้องเอาไปตั้งไฟใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ จากนั้น
โอเคค่ะ
เราก็ต้องนำไปตั้งไฟนะคะเพื่อนๆไปเคี่ยวกัน เคี่ยวเหมือนกัน
โอ้
ไอ้สีเหมือนน้ำกะทิเลยอะ
โอ้ มันเริ่มเดือดแล้วทุกคนดูดิ โอ้มันพอแล้ว Oh my god Oh my god Oh my god
โอ้
โอ้มันเดือดแล้วทุกคน
จริงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลดลงไปนะ
นี่นะคะจะเป็นน้ำเย็นที่เราเตรียมมา นำน้ำเหยาะใส่นะคะ ถ้ามันตกผลึกนะคะ แสดงว่ามันได้แล้ว แต่ถ้ามันละลายหายไปกับน้ำแสดงว่ามันยังไม่ได้
มันละลายค่ะนี่ดูดูดู
โอ้ มันต้องรอคอยต่อไปสินะคะ
ใช่
คนไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ มันจะได้ไหมโอ้ยแบบนี้คือได้แล้วนะคะ
อืมได้แล้วได้
เราก็จะลองมาเทสกันในน้ำนะคะ
มันจะไหม้แหละ
นี่นะคะ มันเป็นก้อนเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ
อ่า ใกล้ไหม้แล้วใกล้ไหม้แล้วอ่าเนี่ยไหม้แล้วเนี่ย
แบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ โอ้
มันจะไหม้แล้วเนี่ยใช่ไหมอ่ะมันไหม้แล้วเนี่ย
ไม่หรอกนะ
ไหม้แล้วเนี่ย
โอเคเราออกมาเลย
โอ้
อ่ะมาเลย
เราจะไม่ทำให้มันเฟลเด็ดขาดนะคะ รีบเลยค่ะ รีบเลย โอ้ย
ไหม้แล้วไหม้แล้วโอ้ยสำเร็จไหมเนี่ยสำเร็จไหมเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย ได้อยู่สวยงาม
เอาเสียบเลยจ้าเสียบเลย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 
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว จะจะรอดไหมเนี่ยเมนูเนี่ยโอ้ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ต้องรอดอยู่นะไหม อุ้ย ไม่ช่วย
อ่าช่วยกันช่วยกัน
โอ้
อ้า
เฮ้ย แข็งติดมือเลย
แข็งแข็ง
เสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล นี่นะคะทุกคน แล้วก็เสร็จแล้วนะได้ประมาณนี้เลยสีมันแข็งมาก
แข็งจริง แข็งจัง ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงไหม โอ้ ก็น่าจะชัดอยู่นะ
แข็งมาก
แข็งจริง
ทีนี้เราจะมาลองชิมกันนะทุกคน
เปรี้ยวๆหวานๆ อืม อร่อย อืม กินไม่พักเลยนะ
อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อืมแบบเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่
อ้าวใครเป็นคนจบคลิปคะ
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
จบดิ
จบสิคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลของเราเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีทุกคนมันกรอบมากแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำตามเนี่ยก็ทำได้นะทุกทำได้นะ นั่นแหละ
เดี๋ยวต้องเคี่ยวให้แบบ มันพอดีอย่าเคี่ยวนานเหมือนเรา มันจะไหม้เลย ไหม้โดยปริยาย
ใช่
หยุดกินก่อนค่ะ ปิดคลิปนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็
บ๊ายบาย